นี่ร่อนร่อนร่อน ร่อนแบบนี้เลยนะคะ ดู ดูดูดู ชิ้นใหญ่ๆ เต็มเต็มคำเลยนะคะ ดูปอกง่ายมากเลย นี่ จริงๆเอาชิ้นเล็กกันนี้ก็ได้แต่ว่าไม่เอาดีกว่าเอา ชิ้นใหญ่ๆนี่ดู น่ากินน่ากิน โอ้ยดู ดูสิคะ น่ากินไหมคะ น่ากินมากๆ เดี๋ยวเรามากินน้ำกะทิผลไม้รวมนะคะผลไม้รวมน้ำกะทินะคะ นี่ อุ้ย น่ากินมาก ขอกินก่อนแล้วกันนะคะนี่นะคะ มาค่ะมาค่ะมากินด้วยกันนะคะ FC ทุกท่านนะคะ อะไรนะเขาเรียก dragon <laughs> fruit หรือ dragon อะไร <laughs> มาค่ะท่านเมินท่านเมินคุณย่า คุณย่ากินด้วยกินด้วยมาค่ะมาค่ะยายเล็ก เก๋จะเรียนแบบยายเล็กนะมันไม่เหมือน <laughs> โหหวานมาก หวานหวานหวาน จะอิ่มก่อนได้กินน้ำกะทิผลไม้รวมไหมเนี่ย <laughs> ปอกหมดเลยค่ะ หมดอยู่แล้ว หมดแต่ว่าอาจจะไม่ใช่หมดเพราะเราอาจจะหมดมีคนมาช่วยกินนะ ดูอันนั้นอัน โอ้ยน้ำฉ่ำๆนะเก๋แช่ไว้ในตู้เย็นนะเนี่ย แล้วมันเย็นมากเลยเย็นหวานหวานเย็นอ่ะ อร่อย เห็นยายเล็กกินแล้วเอ๋ก็ชอบเลย <laughs> เห็นใครทำอะไรก็ชอบไปหมดเลย อยากกินทุกอย่างที่เขาทำ <laughs> เนี่ย ดู ปอกง่ายๆนะเนี่ยร่อนร่อน <laughs> ร่อนแบบนี้เลยนะคะ ร่วงไปก็อดกินใช่ไหมยายเล็ก ยายเล็กบอกว่าระวังร่วงระวังร่วง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมันนะคะ แม่น้องเล่ขอบคุณนะคะ แวะมากินแก้วมังกร แล้วก็อะโวคาโด ข้าวโพดนะคะข้าวโพดต้ม เป็นผลไม้รวมนะคะ เดี๋ยวเราจะทำ กินเป็นน้ำกะทิ แทน เขาเรียกอะไรนะแตงไทยแตงไทยเราไม่มีนะคะ หาแตงไทยไม่ได้ เห็นคนอื่นเขากินกันนะก็อยากจะกินนะน้ำกะทิแตงไทย แต่เรา ไปถามแตงไทยมันหมดนะนี่เปลือกบางมากๆเลยนะคะ นี่ ดูเปลือกนิดเดียวเอง เปลือกบางมากเลย นี่ เปลือกบางมากเลยยายเล็กยายเล็กบอกเปลือกบางอร่อยหวาน ใช่ใช่ อิจฉาคนที่มีบ้านปลูกแก้วมังกรเนาะ ของเก๋ก็ปลูกอยู่แต่ว่ามันยังไม่มีลูกอ่ะ มันต้นเล็กอยู่เพิ่งจะปลูก ดู นี่ผ่าครึ่งแบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้าไม่เอาชิ้นใหญ่นะดู โอ้ย สุดยอด นี่ นี่ ขอใส่ปากเลยนะคะ ขอใส่ปาก มาค่ะ มาค่ะ อ้ำอ้ำอ้ำ dragon fruit หรือ dragon อะไรเนี่ย สักอย่างใช่ไหม หวาน หวานอร่อย อร่อยมากหวาน sweet sweet yummy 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 อร่อยอร่อย เดี๋ยวขอเอาอันนี้เก็บก่อนนะคะ